สวัสดีค่ะอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองยินดีให้บริการ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับหนึ่งหนึ่งฤทัยทรสูงเนิน ที่ปรึกษาการขายรถปิกอัพและรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมกับรถที่ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะ ขายดีมากๆ เป็นที่ยอดนิยมมากๆเลยตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
You don't even know her. And I know you'll be down for something later tonight.
และนี่ก็คือเจ้า Isuzu 4 ประตูยกสูงเกรดตัว Z นะคะ ซึ่งต้องบอกว่ารูปโฉมของเขานะคะ สวยงามดุดันแล้วก็โฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพามาชมในส่วนของการออกแบบของตัวรถกันสำหรับไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ Bi LED นะคะ ที่มีหลอดไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน สามารถที่จะปรับระดับได้สูงต่ำถึง 4 ระดับขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุกทางด้านหลังของเราทำให้ลำแสงของไฟนะคะ ไม่ไปแยงตากับสายตาของคนที่ขับรถสวนไปมากับเรา และเขานะคะยังมาคู่กับไฟ daylight ไฟส่องสว่างเวลากลางวันค่ะ ที่นอกจากให้ความสวยงามแล้วนะคะ ยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับเราอีกด้วยนะคะ ด้านล่างค่ะก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ค่ะ ที่เวลาฝนตกหมอกลงนะคะ ก็สามารถเปิดเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่ให้กับเราได้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ให้ความสวยงามแล้วก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถอีกด้วยนะคะ และหนึ่งนะคะก็จะพามาดูนะคะ ลายล้อแม็กเดิมที่เข้ามากับตัวรถนะคะ นั่นก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ให้ความสวยงามเช่นเดียวกัน เป็นล้อแม็กแท้จาก Isuzu นะคะ ขนาดขอบ 18 ขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ และก็ถ้าใครนะคะอยากเพิ่มความโฉบเฉี่ยว แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองก็สามารถแต่งซิ่งแบบคันที่ 1กำลังจะพาไปชมกันเลยค่ะ และ1นะคะจะพามาชมในส่วนของลายล้อแม็กของคันนี้นะคะ ที่เรามีการเปลี่ยนนะคะ นั่นก็คือแม็กแบบใบพัดขนาดขอบ 18 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60R 18 เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้ความโฉบเฉี่ยวสวยงาม ถ้าใครที่มีเงินน้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มเข้าไปจัดกับยอดจัดนะคะ ผ่อนได้สบายๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถบอกที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยนะคะ จัดให้ตามใจคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวหนึ่งนะคะจะพามาชมในส่วนของการออกแบบด้านข้างของตัวรถกันนะคะ และที่ปัดน้ำฝนนะคะจะเป็นแบบ built-in ค่ะ สามารถที่จะทำความสะอาดกระจกได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีตัวหนังสือ Highlander นะคะที่มีความสวยงามแล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะก็จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ เพิ่มความโดดเด่นสวยงามให้กับตัวรถอีกด้วย และในส่วนของบันไดข้างนะคะ เราก็ออกแบบมาให้มีความสวยงามทนทาน แล้วก็เข้ากันกับตัวรถอีกด้วยนะคะ สำหรับมือจับนะคะก็ออกแบบมาเป็นแบบโครเมียมค่ะ ให้ความสวยงามแล้วก็จับได้กระชับมือด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้านท้ายของเจ้าตัว Z แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการออกแบบของเขากันเลย ในส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED ค่ะ เพิ่มความสว่างชัดเจนนะคะ เห็นได้ตั้งแต่ในระยะไกล จะมีในส่วนของตัวหนังสือตัว Z นะคะ ที่เป็นบ่งบอกสัญลักษณ์ของตัวรุ่นของเขานั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะ ก็ต้องบอกว่าเราออกแบบมาให้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวรถนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็มีความลู่ลมนะคะ และในส่วนของมือจับฝาท้ายนะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมค่ะ ที่มีกล้องมองหลังนะคะ มาแบบ built-in ค่ะ ให้ความสวยงามแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราถอยจอดอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฝาท้ายของเราเนี่ยเปิดง่ายหรือไม่นะคะ ต้องบอกว่าน้ำหนักนะคะ มีน้ำหนักที่เบานะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะ ด้วยตัว จุดยึดนะคะที่ออกแบบมานะคะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระบะทางด้านหลังนะคะ เราก็มีพื้นที่ในการที่คุณลูกค้านะคะ จะเอาไปไว้วางของต่างๆได้อีกด้วยนะคะ เราดูรอบคันกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารภายในกันค่ะ สำหรับห้องโดยสารของเรานะคะ ก็ออกแบบมาให้เป็นโทนสีดำค่ะ ให้ดูอารมณ์สปอร์ต และก็การดูแลรักษาก็จะง่ายด้วยนะคะ เบาะที่นั่งนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะเดินด้ายสีขาวค่ะให้ความโอบกระชับสรีระของผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะเราออกแบบที่นั่งมานะคะให้นั่งได้อย่างสะดวกสบายนะคะทั้งที่นั่งด้านคนขับและก็ผู้โดยสารทุกที่นั่งเลยนะคะส่วนของพวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะจับได้อย่างกระชับมือนะคะด้านซ้ายนะคะก็จะมีฟังก์ชันควบคุมเสียงที่พวงมาลัยนะคะทำให้เราเนี่ยเล่นเครื่องเสียงได้โดยที่จะไม่ละสายตาออกจากเส้นทางเลยนะคะสำหรับด้านขวานะคะก็จะมีฟังก์ชันนะคะควบคุมความเร็วค่ะ Cruise Control ทำให้เราเนี่ยลดอาการเมื่อยล้าเท้าในเวลาที่เราเดินทางไกลอีกด้วยนะคะ ในส่วนของคนที่ชอบเครื่องเล่นนะคะ เราให้เครื่องเล่นนะคะที่มีหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะคะมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะคะที่สามารถเล่นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราได้ง่ายๆนะคะตัวแอร์นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นแอร์แบบปรับมือนะคะเราก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิตามใจเราชอบได้เลยค่ะและรถคันนี้นะคะก็เป็นตัวเกียร์ automatic นะคะซึ่งบอกว่าสามารถเล่นแบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะคะให้ความเร้าใจนะคะแล้วก็ยังมีความนุ่มนวลในการขับขี่อีกด้วยนะคะ และก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการออกแบบห้องโดยสารของเรานะคะออกแบบมาให้มีความกว้างนะคะแล้วก็โอ่อ่าในทุกมิติเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือว่าทางด้านหลังเบาะที่นั่งด้านหลังค่ะก็ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเที่ยวสายทำบุญนะคะสายช้อปปิ้งนะคะต้องบอกว่าสามารถที่จะปรับพับเบาะขึ้นลงได้เพิ่มพื้นที่สัมภาระในการวางสิ่งของได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับพับเบาะกันนะคะง่ายๆค่ะด้านล่างอันนี้นะคะก็ดึงลงอย่างนี้นะคะแล้วก็ สำหรับด้านล่างนะคะก็จะมีเชือกนะคะให้เราดึงแล้วก็เก็บพับไว้นะคะ เพิ่มพื้นที่ในการวางของตรงนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะห้องโดยสารทางด้านหลังก็จะมีแอร์หลังให้นะคะสามารถที่จะทำความเย็นให้เราเนี่ยเย็นฉ่ำๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จะมีสายเสียบ USB ให้เราอีกด้วยนะคะ และก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นะคะให้ระบบความปลอดภัยมาแบบจัดเต็มเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะคะป้องกันล้อล็อกระบบเพิ่มแรงเบรกระบบกระจายแรงเบรกและยังมีระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัตินะคะระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวยังไม่พอค่ะยังมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะและยังมีระบบช่วยลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกและก็แอร์แบ็กคู่หน้าอีกด้วยนะคะเรียกได้ว่าคุณลูกค้าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวหนึ่งนะคะจะพามาชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะให้กำลังแรงม้าสูงถึง 150 แรงม้า ที่รอบเครื่องยนต์ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ซึ่งเป็นรอบเครื่องยนต์ที่มีความกว้างสามารถที่จะใช้งานได้จริงๆ และในเรื่องของความทนทานเราใช้ในส่วนของชุดขับเคลื่อนเพลาลูกเบี้ยวด้วยเฟืองและโซ่ ที่มีความทนทานสูงนะคะ ไม่ต้องบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ และเรานะคะยังมีการรับประกันตัวรถให้นะคะถึง 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ และมาดูในส่วนของช่วงล่างของเรานะคะ ช่วงล่างด้านหน้านะคะ เป็นแบบอิสระปีกนก 2 ชั้นนะคะ เสริมด้วยคอยสปริง และก็เหล็กกันโคลงและโช้คอัพแก๊สซึ่งทำให้รถของเรานะคะ มีความนุ่มนวลในการขับขี่นั่นเองค่ะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบแหนบยาวพิเศษเหนือเพลาที่ให้ความแข็งแกร่งนะคะ ในการรองรับการบรรทุกสิ่งของให้ความยืดหยุ่นนะคะ ในการขับขี่อีกด้วย และเรานะคะยังให้ในส่วนของตัวล้อยางอะไหล่นะคะ ขนาดขอบ 18 ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถที่ 1 พาชมนะคะ ต้องบอกว่ารถคันนี้ให้ความคุ้มค่ากับคุณลูกค้าทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสวยงาม ความแรง ความทนทาน ความประหยัดน้ำมันค่ะแล้วก็เรื่องความปลอดภัย เราจัดให้คุณลูกค้าทุกๆด้านเลยนะคะ และนอกจากตัวรถนะคะที่ดีแล้วนะคะ เรานะคะยังพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยรอยยิ้ม ถ้ายังไงนะคะ ฝากมาเป็นครอบครัวอีซูซุครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะคะ ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ และก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ